สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับชายกอเถื่อนและคุณโป่งจุมพจน์อีกแล้วนะครับ เราก็ยังอยู่กับการ ตกแต่งรถอยู่นะครับ กำลังสนุกกับการตกแต่งรถอยู่ วันนี้เราจะมาทำ Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบแปด รุ่นเลยนะ มันชื่อรุ่นเลยนะ
สี่ร้อย เค อาร์ ที
อ่า สี่ร้อย เค อาร์ ที วันนี้เราจะ ลองมาเปลี่ยนมือคลัตช์มือเบรกดูนะครับ ต้องใช้คำว่าลองนะเพราะเราก็ทดลองไปเรื่อย ในราคาที่แบบไม่ได้สูงมาก ราคาที่เหมาะสม วันนี้เราจะลองของ ของยี่ห้อ FAKIE นะครับ FAKIE FAKIE นี่รู้สึกจะเป็น Make in Thailand นะครับ เป็นยี่ห้อไทย นี่ครับ แท็กหลังกล่อง แท็กหลังกล่องนะครับ Make in Thailand นะครับ Make in Thailand ชัดเจน นะครับ FAKIE อันนี้ เป็นรุ่นที่ปรับ ปรับความเขาเรียกอะไร ความแข็งอ่อนของสาย
ไม่ใช่ปรับระดับ
อ่า ปรับระดับ อ่า ปรับระดับได้ บอกแล้วเราไม่แม่น เรา เราเป็นสายทดลอง ราคาเต็มมันอ่ะ ที่ขายกันอยู่ในเว็บซื้อของออนไลน์น่าอยู่ประมาณพัน พันกว่าๆไหม
อืมพันกว่าๆพันสามพัน
พันสามประมาณพันสามอ่ะ
พันสองเออ
ประมาณนี้ พันสองพันสามประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หน้าร้านก็น่าจะประมาณนี้ ส่วนตัวเนี้ยพอดีคุณ คุณจุมพจน์เขาได้มาในวัน วันที่เขาลดราคาในเว็บออนไลน์นะครับ
อืม mid-year sale
อ่า ซึ่งได้มาราคาน่าจะประมาณสักเท่าไหร่ไม่ถึงแปดร้อย
เจ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบแปดบาทอะไรเงี้ยครับ
อ่าเจ็ดร้อย นี่ นี่มันก็เลยเหมาะสมที่เอามาทดลองครับ ผมก็เลย ตอนแรกไม่ได้คาดหวังกับมันมากนะครับ ราคานี้ไม่ได้คาดหวังพูดจริงๆเลยอะ ตั้งแต่เล่นรถมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพัน ต้นๆเนี่ย ไม่เคย ไม่เคยเปลี่ยนก้านคลัตช์ก้านเบรกรถคันไหนที่เคยใช้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วีราโก้ เอ็ก เค อาร์ อะไรทั้งหลาย ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม ที่เราใช้กันมา ไม่เคย เพิ่งมายุคนี้แหละครับ เห็นราคามันเหมาะเหมาะสมจับต้องได้ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีตังค์ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มี แต่ว่าพอจะซื้อมันได้อยู่ มาดูเนื้องานกันเลยดีกว่า แพ็คดีนะครับ แพ็คแน่นหนาดี ใช้โฟมอัดอะไรดีอยู่ นี่นะครับ ดูเนื้องาน ปรับได้นะครับ ปรับได้ ปึ๊บปึ๊บ แม็กมินนะครับ งาน งานพวกงานกัดสกรีงานกัดลายโอเค นะครับ สวยงาม ถือว่าสวยงาม มีตำหนิ บ้าง ไม่น่าจะมี เป็นอลูมิเนียมเนาะ เป็นอลูมิเนียม ได้สีมา เขาบอกว่าตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่น อ่า เป็น FAKIE อะไรเนี่ย อ่า เป็น FAKIE ตรงรุ่นนะครับ สำหรับ Ninja สี่ร้อย นะครับ นี่ ก้าน อันนี้ อันนี้ก้าน
เบรก
อันนี้ก้านเบรกนะครับ อันนี้ก้านคลัตช์นะครับ อ่ะ เรามาเทียบของเดิมนะครับ ความยาว ขออนุญาต ความยาวเนี่ย ใกล้เคียงของเดิมเลยนะครับ ใกล้เคียงของเดิม งาน งาน ซี เอ็น ซี ไดคัต สวยงามนะครับ ถือว่า ถือว่างาน งานดี ถือว่างานดีตัวหนึ่ง
กับเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
อืมกับ
ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเออแต่ว่ามาเกินความคาดหมายนะ
เอ่อ อย่าว่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเลยพี่ ราคาปกติเป็นพันกว่าบาท เอาตีว่าพันหนึ่ง เอาตีว่าพันสอง อ่ะ พันสอง พันสอง ราคามีขึ้นมีลงนะครับ แล้วแต่ dealer ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเทียบฝั่งนู้นดู น่าจะไม่ต่างกัน อืม อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่ดูว่ามัน มันตรงรุ่นจริงหรือเปล่านะครับ คือ <laughs> บางครั้งที่เราโดนโฆษณาว่าตรงรุ่นเนี่ย ตรงรุ่นแต่ต้องแปลงก็มีนะครับ ที่ผมเคย เคยใช้แต่บาง part นะครับ สำหรับบางยี่ห้อ ส่วนยี่ห้อเนี่ยเราไม่เคยใช้เลย เดี๋ยวมาลองกัน ว่า ว่ามีอะไรติดขัดไหม ถ้าเกิดมันตรงรุ่นจริงๆ มันต้องราบรื่นแค่ขันน็อตแล้วใส่เข้าไป ถูกต้องไหมคุณวัฒน์
ถูกต้อง
อ่ะ เราก็ผู้ใช้งานจริง ไม่เคย มีได้พิเศษกับแบรนด์ไหนค่ายไหนในการแต่งรถ เพราะเราเป็นนักขับอิสระ เราเป็นไรเดอร์แบบอิสระนะครับ เป็น lone rider ด้วย กลุ่มเราเล็กๆนะครับ อ่า จำไว้นะครับผม กลุ่มผม Crazy Paradise นะครับ บอร์ด อ่า เจอได้ในบอร์ด Happy อ่า Holiday No Work Happy นะครับ ฝากกดไลค์ กดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ไม่ ไม่มีรายได้จากการทำคลิปอยู่แล้วครับ แต่ว่าเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เผยแพร่ความรู้ใหม่ๆ ที่เราได้ test ใช้งานจริง อาจจะไม่เหมือนใครแต่ว่า นี่คือการใช้งานจริงแบบบ้านๆของพวกเราเลยนะครับ อ่ะ มาใส่ดีกว่าครับผม ครับ กำลังถอดนะครับ คุณจุมพจน์กำลังถอดนะครับ
ถอดน็อตถอดน็อตเบอร์สิบข้างล่างก่อนนะครับ
ขันน็อต
ก็ น็อตออกแล้วก็
เบอร์สิบข้างล่างง่ายๆ
ดึงออกมีแค่นี้
ดึงออกแค่นี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนเข้าไป
เออมันตรงรุ่นเดี๋ยวมันต้องใส่ได้
อ่า
แต่เพื่อนๆคนถ้ามีจาระบีควรควรใส่ไปด้วยนะ
อ่า ใส่จระบีนะครับ
ตรงบูท
อ่า เราจะลอง ลองใส่
เอาแต่นี้ไม่มีจาระบีเอาน้ำมันหมูมาแทนก่อน
เอา เอางั้นเลยเหรอ <laughs> เอา
เอาไปไหนแล้ว
นี่ อยู่นี่ครับ ลองใส่ดู
จาระบี
ตรงรุ่นไหม อ่า
พอดีเป๊ะ
อย่างนี้เขาเรียกตรงรุ่นนะครับผม
อืม
อย่างนี้เขาเรียกตรงรุ่น เอ้แล้ววันหลังเดี๋ยวผมซื้อของยี่ห้อไหนมาใส่ให้เพื่อนๆดูดีกว่า ใส่ในเซ็ต เอาคนละยี่ห้อดีกว่า จะได้ เพิ่มประสบการณ์นะครับ เพิ่มประสบการณ์ อ่า นี่ก็เล็งให้ดีขันเข้าไปนะครับ
เล็งรูให้ดีนะวัน
อืม
แป๊บนึงนะ ดูตรงอยู่ เอา ดับเบิลยู ดี สี่ศูนย์ ไว้หน่อย
โอเค เดี๋ยวทำ โอเคครับ เดี๋ยวใส่แล้วถ่ายให้ดูนะครับ
โอ้
ใช้ พอดีไม่มีจาระบีนะครับ ใช้จะ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ช่วยนิดหน่อยนะครับ เพื่อความคล่องตัวในการใส่
นี่ถ้ามันเข้าล็อกมันก็จะเข้าเลย
อ่า โอเค เอาล็อกแล้วครับ
ก็ขันเข้านะ
เรา มาดูกัน ง่ายๆเลยนะครับงานนี้ โอเค เข้าไปแล้วครับ
โอเคขันตึงมือนะฮะ
โอเค
แล้วก็ล็อกน็อตตัวล่าง
ใส่ตรงมือ ใส่น็อตตัวล่างนะครับ ใส่น็อตตัวล่าง
ล็อกไว้
โอเค แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
อ่ะ
ดูว่ามันสามารถปรับระดับได้จริงเปล่า นี่เห็นไหมถ้าเราปรับไปแม็กมันก็จะห่างจาก
โอเคอ๋อปรับระดับอย่างนี้
นิ้ว อ่า นี่มันก็ใกล้ มิลก็
โอเค
ใกล้ เราก็สามารถปรับได้ ให้มันห่างมือสำหรับคนนิ้วยาวอ่ะ
โอเค โอเค
เออ ผมมือสั้น
ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองขออนุญาตติดอีกข้างนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาไปลองขับแล้วมารีวิวต่อนะครับ ส่วนด้าน ด้านคลัตช์นะครับ ด้านคลัตช์ต้อง ต้องใช้ตัว ทีนะครับ ถึงจะเข้าถึงง่ายจากด้านล่างนะครับ เพราะว่าด้านนี้เดี๋ยวเราจะถอดสาย ถอดสายคลัตช์ออกก่อนนะครับ เพื่อติดตั้งเข้าไปในตัวใหม่นะครับ อ่า ด้านนี้จะ จะมีวิธีการเยอะกว่าฝั่งนู้น ฝั่ง คันเร่งสักนิดนึง นะครับ เดี๋ยวคุณจพจน์ กำลังถอดอยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูว่า ใส่แล้วใช้งานได้ไหม หรือว่า จะติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับ เอานะครับ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดจากการขันกันนิดหน่อยด้วยความลืม
เดี๋ยวมาดูด้านหน้า
คราวนี้ก็ขันลงมาให้
ถ้า
ให้ ให้ตึง ให้ ให้ ให้หย่อนสุดนะครับ ให้หย่อนสุดแล้วก็
เมื่อกี้ขันเข้าไอ้ขันออกมันจะตึงลืมไป
เอ่อขันเข้าให้มันหย่อนที่สุดแล้วก็
ไอ้ร่อง
ให้ร่องเนี่ยมันตรงกันสามร่องนะครับ ร่องที่เอาสายออกนะครับ
อืม
ก็ยกมือคลัตช์ออกได้เลยนะครับ
อ่ะ
อ่า ก็ยกออก
ปุ๊บ ยกออกง่ายๆเลย
อ่า
นี่ดูด้านหลัง
ปลดสายออกนะครับ ปลดสายออก
นะ
ปลดตุ้มมันออกนะครับอ่า
อย่าให้พลาสติกนี้หายนะ ผมเคยหายแล้ว <laughs> ลำบากเลย
พลาสติกนี่ใช่ไหม
ใช่ พลาสติกที่หุ้มอยู่เนี่ย
อ่า เอาหายก็จอบดิพี่
จบรวมอยู่
<laughs> หายก็ต้องดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่
เออดูของเดิมของเดิมของเดิม
อ่ะ นี่ของเดิมนะครับ
ดูของใหม่ดูร่อง
นี่ของเดิม
อ่ะของใหม่ก็มีร่องอ่ะ
นี่ของใหม่นะครับ มาใส่กันว่ามันจะตรงรุ่นจริงหรือเปล่า
หล่อลื่นหน่อยนะ
อืม โอเค
โอเค
ใส่เข้าไป
ต้องขันเข้าให้หย่อนสุดนะเพื่อนนะเมื่อกี้ ลืมขันออก เอ้ยมันตึง
เราทำ เราทำวิธีผิดให้ดูนะครับเพราะเราก็ไม่เราไม่ช่าง
ไม่ออก เออลืมหล่อลื่นด้วยนะ ถ้ารักจะซ่อมรถต้องควรมีอะไรหล่อลื่นหรือว่าจาระบีติดบ้านไว้สักหน่อยกระปุกไม่กี่บาท
เราจะซื้อจาระบีมาติดบ้านครับ
เออจังว่า
เมื่อก่อนเรา เมื่อก่อนเรา เราก็วางมือไปนานนะเรื่องรถ
อืม เดี๋ยว
โอเค
น็อตอยู่ไหนอะ
น็อต
ไม่รถเลอะมันล้างได้ไม่ต้องกลัว นะ ขยับให้ตรงรู
โอเค ตรงรุ่นจริงๆนะครับเดี๋ยวให้คุณจุมพจน์ล็อกทุกอย่างให้แน่นแล้วเดี๋ยวเรา มา มาดูกันว่าติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วใช้ได้จริงไหมนะครับ เป็นไงคุณจุมพจน์ออกไปลองนะ ลองแล้วมาสรุปให้เพื่อนๆฟังด้วยนะ เอาบาย คุณจุมพจน์กลับมาจากทดลองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับครับหลังจากคุณจุมพจน์ติดตั้งแล้วก็ไป ลองขับมานะครับที่จริงไม่ได้มีผลอะไรกับการขับหรอกแค่ดูว่ามันเบรกได้แล้วก็ คลัตช์มันเป็นยังไงครับนี่โอเคสวยงามอยู่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับติดตั้งเสร็จก็ตั้ง
ตั้งใส่คลัตช์ใหม่
ตั้งสายคลัตช์ใหม่นะครับตั้งสายคลัตช์ใหม่ให้ระยะมันเหมาะสมนะครับ คุณจุมพจน์เป็นไงรู้สึกว่าโอเคไหม
ก็ เกินความคาดหมาย
โอเคอยู่นะ
เกินความคาดหมายโอเคคุณภาพโอเคเลยครับ
ครับ
ก็ ติดตั้งไม่ยาก
ตั้งไม่ยากนะ โอเคปิดคลิปให้ผมหน่อย
ครับผมก็ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ เพจ Holiday Holiday No Work Happy นะครับหรือว่ากลุ่ม Crazy Paradise นะเราก็จะมีคลิป ทดลองนะครับอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าคลิปทำกับข้าวให้เพื่อนรับชมกันนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีเจอคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม